คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาอาเซียนร่วมใจ ขอสงวนสิทธิ์ไม่อนุญาตให้นำคลิปวิดีโอไปใช้นอกเหนือจากการศึกษา ผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ รายการย้อนอดีต
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงของแค่คุณถามเราก็จะตอบค่ะ คำถามนะคะที่ได้รวบรวมมาก็คือคำถามนี้ค่ะ
ภายหลังจากการได้รับเอกราช ประเทศคอมมิวนิสต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดำเนินนโยบายอย่างไรในการพัฒนาประเทศ
คุณผู้ชมอยากรู้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เราไปฟังจากนักประวัติศาสตร์ทิพย์ทั้งสี่ท่านได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมาเรียนาเจเม วันนี้ดิฉันจะมาเล่าการปรับตัวของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า การประสานความร่วมมือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือจะมีกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้พยายามร่วมมือกันในส่วนภูมิภาค เพื่อส่งเสริมการเจริญทางสังคม และความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนในกลุ่ม จึงมีการจัดตั้งเป็นสถาบันองค์การความร่วมมือในภูมิภาคขึ้นมา ความคิดที่จะร่วมมือเกิดจากปัจจัยสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ความสำนึกในการเป็นชาวเอเชียและการตระหนักถึงความสามารถของตนเอง สอง ความต้องการอิสระและมีบทบาทในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ สาม ความต้องการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วน สี่ เพื่อเสริมสันติภาพให้ภูมิภาค ห้า เพื่อป้องกันความรุกรานจากภายนอก การสร้างความร่วมมือในภูมิภาคในระยะแรกๆที่ประเทศเหล่านี้ได้รับเอกราช จึงเป็นเรื่องยุ่งยากอยู่มาก แต่ภายหลังคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ผู้นำประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ตระหนักถึงการเผชิญกับปัญหาคล้ายคลึงกัน ทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม รวมทั้งจำเป็นที่จะต้องพึ่งพามหาอำนาจ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญในการแสวงหาความรู้ในส่วนภูมิภาคค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังเพื่อนคนแรกอธิบายไปแล้วนะคะ ว่าการที่จะจัดตั้งสถาบันจะต้องมีปัจจัย ห้า ปัจจัยด้วยกัน ต่อมาเราก็มาฟังเหตุการณ์ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อนะคะ โดยในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากที่ฝรั่งเศสออกตัวจากอินโดจีน ก็มีสหรัฐอเมริกาเข้ามาทำหน้าที่แทนนะคะ โดยสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ ให้สนับสนุนจัดตั้งองค์กรว่าด้วยความร่วมมือ ระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยการลงนามในสนธิสัญญาป้องกันร่วมมือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ หรือซีโต้มีสมาชิกทั้งหมด แปด ประเทศ หนึ่ง สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส นิวซีแลนด์ อังกฤษ ออสเตรเลีย ปากีสถาน และก็ประเทศไทยค่ะ โดยประเทศที่อยู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ มี สอง ประเทศด้วยกันก็คือฟิลิปปินส์และก็ประเทศไทยค่ะ และก็เหตุการณ์ต่อมานะคะ คือเหตุการณ์โคลัมโบพาวเวอร์เป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือในภูมิภาคนี้นะคะ มีสมาชิกด้วยกัน ห้า ประเทศ พม่า อินเดีย ปากีสถาน ศรีลังกา และอินโดนีเซียค่ะ กลุ่มนี้นะคะอยู่ได้ไม่นานค่ะ เพราะว่ามองปัญหาไกลตัวเกินไป อย่างไรก็ตามนะคะ องค์กรนี้ก็ยังเป็นตัวอย่าง เป็นแนวทางในการพยายามร่วมมือระหว่างกลุ่มประเทศต่างๆต่อไป ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ประธานาธิบดีซูการโนของอินโดนีเซียนะคะ ได้เป็นเจ้าภาพการจัดประชุม ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมที่นครบันดุง เป็นการรวมกลุ่มของประเทศแอฟริกาและเอเชียค่ะ และความร่วมมือดังกล่าวนะคะ ก็ล้มเหลวเหมือนกันค่ะ เพราะว่าการมาประชุมครั้งนี้ คือ พูดได้ง่ายๆว่าไม่มีใครจริงจังอะค่ะ ทำให้ แต่การประชุมครั้งนี้ก็ยังเป็นการประชุมที่สำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นการรวมกลุ่มของประเทศที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดค่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นเราไปฟังเพื่อนคนต่อไปเลยนะคะ
ชื่อนางสาวกมลรัตน์ บุตรเติบค่ะ ค่ะ องค์กรสนธิสัญญาป้องกันร่วมแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือซีโต้นะคะ ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือของสหรัฐอเมริกา ด้านการขยาย อุดมการณ์ฝ่ายเสรีนิยมประชาธิปไตยนะคะ จะต่อต้านอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ ถึงแม้ว่าองค์กรซีโต้นะคะ จะไม่ประสบความสำเร็จในการสร้างความร่วมมือในภูมิภาค แต่แนวความคิด การดำเนินงาน และการจัดการตั้งองค์กรเป็นแนวทางอย่างดีต่อการจัดตั้งองค์กรความร่วมมือในภูมิภาคอื่น ๆ ในเวลาต่อมานะคะ สมาคมอาสาจัดตั้งขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ค่ะ มีสมาชิกเพียงสามประเทศ คือมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และประเทศไทยค่ะ เป็นองค์กรส่วนภูมิภาคอย่างแท้จริงค่ะ เพราะไม่มีมหาอำนาจหรือประเทศภายนอกมาเกี่ยวข้อง แต่จะแตกต่างออกไปจาก องค์กรซีโต้ค่ะ ที่ได้ที่ได้รับ กำลังเสริมจากประเทศภายนอก อังกฤษและฝรั่งเศสจะอยู่ได้ไม่นานค่ะ เพราะจะเกิดความขัดแย้งระหว่างมาเลเซียกับฟิลิปปินส์ค่ะ มาเลเซียจะถูกบังคับให้เลือกระหว่างการรวมตัวของประเทศ หรือการรักษาความสัมพันธ์กับอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ ปัญหาความแตกแยกระหว่างมาเลเซียกับฟิลิปปินส์ทำให้สมาชิกสมาคมอาสาหยุดชะงักไปค่ะ
ค่ะ เรามาต่อจากของเพื่อนๆนะคะ การปรับตัวของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึงคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ประเทศคู่กรณีก็คือมาเลเซียและฟิลิปปินส์ร่วมกับอินโดนีเซีย เพื่อหาทางการประชุมกันเพื่อตกลงปัญหารัฐกาซาโดยสันติวิธี และขณะเดียวกันก็เพื่อสนับสนุนให้ประเทศทั้งสามหันมาร่วมมือกันรักษาเสถียรภาพความมั่นคงและความร่วมมือการพัฒนาทางเศรษฐกิจ เพราะประเทศสามประเทศเนี่ยล้วนมีวัฒนธรรมแบบมาเลร่วมกัน นับถือศาสนาอิสลามเหมือนกัน จึงจัดตั้ง มาลิฟินโดในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม แต่ก็ต้องล้มเหลวจากปัญหาดินแดน ปัญหาดินแดนเนี่ย แล้วก็จากจากภูมิหลังเช่นนี้ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือสมาคมอาเซียน จึงถือกำเนิดขึ้นมาในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอาศัยหลักการของสมาคมอาสาเป็นแนวทาง มุ่งพัฒนาความร่วมมือระหว่างสมาระหว่างสมาชิก ห้า ประเทศ ก็คือ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมค่ะ
จากนักประวัติศาสตร์ทิพย์ทั้งสี่ท่านนะคะ ก็สรุปได้ว่า
นโยบายในการพัฒนาประเทศ ทำสนธิสัญญาไมตรีเพื่อกำหนดหลักการพื้นฐานของการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างกันของประเทศสมาชิก ด้านเศรษฐกิจ มีการจัดเขตการค้าเสรีอาเซียน มีการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและพัฒนาสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ด้านสตรี นโยบายขจัดความรุนแรงต่อสตรี ด้านการพัฒนาชนบท นโยบายการเสริมสร้างรายได้แก่ผู้มีรายได้น้อย ด้านการศึกษา มีการให้ทุนการศึกษา การจัดตั้งเครือข่ายมหาวิทยาลัยอาเซียน ด้านวัฒนธรรม นโยบายส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาของประเทศสมาชิก ด้านสาธารณสุข มีโครงการความร่วมมือในการป้องกันและขจัดโรคต่างๆ ด้านแรงงาน มีการจัดโครงการฝึกอบรมด้านวิชาชีพพัฒนาเยาวชน แม้ว่าประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะมีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม ภาษา และสังคม แต่ก็มีความพยายามร่วมกันของทุกประเทศ เพื่อที่จะให้เกิดความเป็นเอกภาพ และพยายามลดความขุ่นข้องหมองใจที่มีมาในประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะจากสงครามในอดีต เพื่อให้เกิดความเข้าใจอันดีระหว่างกัน อันจะนำไปสู่ความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อความสงบสุข และมีชีวิตที่ดีร่วมกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราก็ได้ความรู้กันพอสมควรแล้วนะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย